สวัสดีสำหรับช่วงเช้าวันใหม่ครับผม จะแนะนำ
ตามสบาย
ก๋วยจั๊บอร่อยๆขนมจีนนัวๆครับผมที่นี่บ้านท่างอยครับ ที่ก๋วยจั๊บลุงโตครับผม ธรรมดา สี่สิบ พิเศษ ห้าสิบ ครับ ของสดใหม่ แคบหมูกรอบๆน้ำซุปนัวๆครับ <laughs> สองตายายครับผม
ไม่ตกแต่บ้านเราใช่ไหม
ทำร้านก๋วยจั๊บแล้วก็ขนมจีนอยู่ด้วยกันครับ ลูกสาวทำงานที่กรุงเทพครับผมสำหรับใครที่สนใจครับ แวะมาอุดหนุนได้นะครับ เปิดตั้งแต่เช้าครับผม ของจะหมดก็ประมาณบ่ายโมงครับ บ่ายโมงบ่ายสองแกจะเลี้ยงปลาคราฟด้วยนะครับ จะมีน้ำตกเล็กๆทำให้บรรยากาศดูสดชื่นครับ ลูกค้าจะเยอะครับช่วงเช้าๆก่อนทำงานสองโมง แล้วก็ช่วงเที่ยงครับ เผื่อใครสะดวกครับก๋วยจั๊บลุงโต ตรงข้ามวัดท่างอยครับผม แวะมาอุดหนุนกันได้ครับผม
นี่นะครับ โอ้โห เครื่องเคียงเยอะมากครับ หมูกรอบ หมูชิ้น
ไข่เต้าหู
เต้าหู้ทอดไข่
้
เลือด
เครื่องใน
ตับ
อันนี้คืออะไรตับ
อือฮึ
อุ้ยไม่เอาตับ
แค่แคบหมูก็กรอบๆนะครับ
ไข่หนึ่งฟองอันนี้อะไรธรรมดาเหรอ
สุดยอด
น่ากินมากครับผมสำหรับก๋วยจั๊บแล้วก็ขนมจีนในช่วงเช้า ฝากอุดหนุนฝากร้านด้วยนะผม ขอบคุณครับก๋วยจั๊บลุงโตครับ